สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้ง กับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ โอกาสในการได้ย้ายกลับมาสู่แอตเลติโกมาดริดของอองตวนกรีซมันน์มันเริ่มมีความชัดเจนออกมาเรื่อยๆ เมื่อไม่กี่วันก่อนผมเคยบอกไปแล้วว่าซัมเมอร์ปีที่แล้วการซื้อหลุยส์ซัวเรซเข้ามามันคือโอกาส มาปีนี้การดึงกรีซมันน์กลับมาก็เป็นเรื่องทำนองเดียวกันครับ เดโก้ ซิเมโอเน่พร้อมอ้าแขนที่จะรับกรีซมันน์กลับมาสู่ถิ่นแว่นตาเมโตรโปลิตาโนอีกครั้งซิเมโอเน่เองนี่แหละครับที่เป็นคนสร้างชื่อเสียงให้กับกรีซมันน์เขาคือคนที่ดึงศักยภาพของกรีซมันน์ออกมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ และวันนี้ผมได้นำบทความจากอาร์ตที่เป็นการวิเคราะห์ถึง ห้า เหตุผลว่าทำไมเอลโชโลอยากได้กรีซมันน์มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เหตุผลที่หนึ่งคือรู้ใจกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วโดยปกติแล้วนะครับในทุกๆการเซ็นสัญญานักเตะทุกคนจำเป็นจะต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับทีมกรีซมันน์รู้ว่ารูปแบบในการทำงานของซิเมโอเน่เนี่ยเป็นอย่างไรและเขานะครับก็เป็นนักเตะที่ปรับตัวได้ตรงกับความต้องการของซิเมโอเน่อย่างเช่นการที่เขาพยายามหาพื้นที่เพื่อยิงประตู ซึ่งนับตั้งแต่กรีซมันน์ย้ายออกเนี่ยก็ไม่เคยมีใครที่ทำหน้าที่ดีเท่าเขาอีกแล้วและเพิ่งจะมีหลุยส์ซัวเรสนี่แหละครับที่สามารถทดแทนการขาดหายไปของกรีซมันน์ได้แบบไม่มีจุดขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียวการไปเล่นกับบาร์เซโลนาของกรีซมันน์เนี่ยผลงานของเขาไม่เคยเหมือนกับตอนที่เล่นแอตมาดริดครับแถมค่าเหนื่อยของเขามันก็ทำให้บัญชีรายจ่ายของบาร์เซโลนาได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากกรีซมันน์เป็นนักเตะที่ทำงานหนักยามลงสนามเขาช่วยเกมรับและมันคือสิ่งที่ซิเมโอเน่เนี่ยนำมาใช้ประโยชน์กับทีมและลักษณะการเล่นแบบนี้ของกรีซมันน์ก็ยังคงรักษาไว้ต่อไปไม่ว่าจะเล่นให้กับบาร์ซ่าหรือว่าเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสกรีซมันน์นะครับพัฒนาอยู่ตลอดและนี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เคยถูกมองข้ามและซิเมโอเน่เนี่ยก็ได้รับผลประโยชน์เต็มๆจากการพัฒนาของกรีซมันน์เหตุผลที่สองก็คือการยิงประตูคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับวงการฟุตบอลก็คือการยิงประตูแฟนบอลแอตมาดริดนะครับเข้าใจสิ่งนี้ดีเพราะมีหลายครั้งที่รูปเกมของพวกเขาสู้ทีมอื่นไม่ได้แต่พวกเขาก็มักจะฉกฉวยโอกาสอันน้อยนิดเอาตัวรอดจากสถานการณ์เหล่านั้นมาได้ตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับซิเมโอเน่เนี่ยได้ซัวเรสและมาปีนี้พวกเขากำลังมีโอกาสจะได้กรีซมันน์ตลอดแปดฤดูกาลหลังสุดนะครับพบว่ามีถึงเจ็ดฤดูกาลที่กรีซมันน์ยิงประตูทะลุยี่สิบลูก และห้าฤดูกาลที่เขาเล่นกับแอตมาดริดก็มีเพียงแค่กรีซมันน์คนเดียวที่เป็นดาวยิงสูงสุดของสโมสรฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะครับกรีซมันน์ก็ยิงได้ถึง สามสิบสอง ลูกแถมฤดูกาลดังกล่าวแอตมาดริดก็เข้าได้ถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนผลงานแต่ละฤดูกาลนะครับก็เข้าขั้นน่าประทับใจมากๆปีแรกยิง ยี่สิบห้า ประตูปีที่สามยิง ยี่สิบหก ปีที่สี่ยิง ยี่สิบเก้า และก็ปีสุดท้ายยิง ยี่สิบเอ็ด ซึ่งปีสุดท้ายก็เป็นตัวเลขการยิงประตูที่น้อยที่สุดนะครับตั้งแต่กรีซมันน์ย้ายมาเล่นกับทีมตราหมี ซึ่ง ยี่สิบเอ็ด ประตูของเขานะครับมันก็เทียบเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ประตูในฤดูกาลนี้ของหลุยส์ ซัวเรส ส่วนในด้านการสร้างสรรค์เกมเนี่ยวิสัยทัศน์ในการเล่นของกรีซมันน์นะครับก็จัดว่าไม่ธรรมดาอีกเหมือนกัน เหตุผลที่สามก็คือว่าถึงแม้ว่าการย้ายออกของเขาจะสร้างความขุ่นเคืองให้กับแฟนบอลแต่มันไม่ใช่กับซิเมโอเน่ ในการอำลาแอตมาดริดของกรีซมันน์เขาพยายามทำตัวเพื่อเรียกเรตติ้งให้กับตัวเอง ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด นะครับเขาก็เคยมีโอกาสจะย้ายออกจากทีมมาแล้วหนึ่งครั้งเขาได้ถ่ายทำสารคดีของตัวเองเพื่อประกาศว่าจะอยู่กับแอตมาดริดต่อไปซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ทำให้แฟนบอลไม่พอใจเป็นอย่างมากพอมาปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นอีกครั้งที่เขาอัดวิดีโอบอกยอมรับข้อเสนอของบาร์เซโลนาโดยบาร์เซโลนานะครับก็ถึงกับยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาของกรีซมันน์ ก่อนที่กรีซมันน์จะแถลงการเหล่านั้นเขาได้สัมภาษณ์ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือหนึ่งในตัวเลือกของเขาซึ่งจากคะแนนเต็มสิบเนี่ยแมนยูก็คือทีมที่เขาให้คะแนนเพียงแค่หกส่วนแอตมาดริดนะครับเขาก็ให้เจ็ดเต็มสิบด้วยทัศนคติที่แปลกๆนี่เองครับมันทำให้แฟนบอลบางส่วนไม่อยากได้กรีซมันน์กลับมาแต่ความสัมพันธ์ระหว่างซิเมโอเน่กับกรีซมันน์เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาโดยตลอดและกรีซมันน์ก็น่าจะสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมของซิเมโอเน่ได้แม้คำพูดของกรีซมันน์จะเคยฆ่าตัวของกรีซมันน์มาแล้วนะครับแต่ถ้ามันถูกตอบแทนด้วยความทุ่มเทในสนามท้ายที่สุดแล้วคำด่าต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะหายไปเองเหตุผลที่สี่คือการทำให้นักเตะกลับมารู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญอีกครั้งมั่นใจได้เลยครับว่านี่คือสิ่งสำคัญที่ซิเมโอเน่เนี่ยจะใช้เป็นแรงผลักดันเพื่อทำให้กรีซมันน์กลับมาเล่นกับแอตมาดริดอีกครั้งกรีซมันน์พร้อมจะลดค่าเหนื่อยและหวังชนะใจแฟนบอลให้ได้ด้วยการยิงประตูเขาสร้างมาตรฐานที่สำคัญมากๆนะครับให้กับแอตมาดริดและมันทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแต่การอยู่ภายใต้เงาของลีโอเนลเมสซี่มันทำให้กรีซมันน์เนี่ยไม่เฉิดฉายเท่าที่ควรความสำคัญของเขานะครับลดลงเรื่อยๆจากนักเตะตัวความหวังกลายเป็นเพียงแค่นักเตะธรรมดาคนหนึ่งที่บาร์เซโลนาเนี่ยเขาคือสตาร์อันดับสองและการย้ายมาแอตมาดริดกรีซมันน์จะได้เป็นศูนย์กลางของทีมอีกครั้งและเป็นโอกาสให้เขานะครับได้กลับมาเล่นฟุตบอลในระดับสูง ผลงานของเขาเคยยอดเยี่ยมถึงขนาดว่าพาทีมชาติฝรั่งเศสเข้าชิงยูโร สองพันสิบหก แถมในปีนั้นนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าผลงานของกรีซมันน์เนี่ยก็พีคเอามากๆไม่เว้นแม้แต่ปี สองพันสิบแปด ที่กรีซมันน์พาฝรั่งเศสได้แชมป์ฟุตบอลโลกและเป้าหมายของเขาก็คือการกลับไปเป็นยอดดาวยิงระดับแถวหน้าของยุโรปอีกครั้งหนึ่งครับเหตุผลที่ห้าคือเขามีความเหมาะสมกับระบบใหม่การคว้าแชมป์ลาลีก้าในปีล่าสุดของแอตมาดริดนะครับมันมาจากความหลากหลายของซิเมโอเน่ทีมของเขามีทั้งการครองบอลมีทั้งการเล่นเกมรุกแล้วก็การโต้กลับทีมของเขาปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์แถมความแตกต่างจากเมื่อปี สองพันสิบสี่ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือว่าแอตมาดริดนะครับจะเริ่มต้นฤดูกาลถัดไปโดยที่พวกเขาไม่เสียนักเตะคนสำคัญออกไป และครั้งนี้กรีซมันน์ก็ได้เล่นกองหน้าตัวต่ำนะครับยืนอยู่ด้านหลังของซัวเรสหรือว่าจะถูกทางออกไปเล่นตำแหน่งปีกเนี่ยอันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ซิเมโอเน่เนี่ยหวังจะใช้งานเป้าหมายของแอตมาดริดนะครับก็คือการหาตัวสำรองของซัวเรสแต่ว่ากรีซมันน์เนี่ยมันคือโอกาสที่ตกลงมาจากสวรรค์มันจะทำให้ทีมมีการเล่นที่หลากหลายมากกว่าเดิมซึ่งนี่เนี่ยมันก็ส่งผลดีต่อการป้องกันแชมป์ลีกของแอตมาดริดนะครับสำหรับฤดูกาลหน้าการมาของกรีซมันน์น่าจะช่วยสร้างความแตกต่างได้ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนครับ
แฟนบอลแอตมาดริดทุกท่านเลยครับอยากได้กรีซมันน์เข้ามาร่วมทีมมากขนาดไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ